สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับกลุ่มนกเงือกนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะมาจับรางวัลนะคะ จากผู้ที่กรอกแบบสอบถามในฤดูกาล สองพันสิบสอง ที่ผ่านมานะคะ และรางวัลที่เราจะจับค่ะมีด้วยกัน สามสิบเจ็ด รางวัลสำหรับผู้โชคดีนะคะ ซึ่งเราได้ทำการจับไปแล้วนะคะ สาม รางวัลในสนามกับการพักครึ่งที่ผ่านมานะคะ และช่วงต่อไปนี้เราก็จะมาจับรางวัลให้กับผู้โชคดีนะคะ สามสิบสาม รางวัลที่เหลือกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะคะจากผู้บริหารของกลุ่มนกเงือกนะคะ คุณชูรักตันสิรินะคะ และอีกท่านหนึ่งค่ะเป็นผู้บริหารจากสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะคะตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์และกิจกรรมนะคะ คุณเบญจกุลพงษ์นารินทสุดค่ะค่ะและต่อไปนะคะก็จะเป็นการจับรางวัลทั้ง สามสิบสาม รางวัลนะคะ ที่เราได้บอกไปเป็นบัตรเข้าชมการแข่งขันนัดแรกนะคะในฤดูกาล สองพันสิบสาม นะคะ ซึ่ง สิบเจ็ด รางวัลแรกก็จะให้เกียรติจับโดยคุณชูรักตันสิรินะคะ แล้วก็อีก สิบหก รางวัลค่ะ ก็จะจับโดยคุณเบญจกุลพงษ์นรินทสุดนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์และกิจกรรมนะคะ จากสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดค่ะ เชิญค่ะ ค่ะก็ครบแล้วนะคะกับ สามสิบสาม รางวัลค่ะ ติดตาม รายชื่อผู้โชคดีได้นะคะ ทาง Facebook ของกลุ่มนกเงือกนะคะ ได้ที่ Facebook ค่ะ Hornbill Service Group นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามติดตามผลกันนะคะ เดี๋ยวเราจะประกาศให้ทราบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ